สวัสดีครับบรรยากาศริมคลอง วัด ต้นมัน ท้องเรือท้องเรือไป ตอนผมมาคราวนั้นยังน้ำยังไม่มีน้ำมีน้อย ตัวนี้น้ำเต็มตลิ่งเลย ช่วงน้ำขึ้นหรือเปล่า อันนี้เป็นป่าชายเลน มีปลาด้วยมีปลาด้วยปลาอะไรจุดดำๆนะ ตรงหางเรือนะ ปลาเสือเหรอ อากาศเย็นมากเลย เป็นป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ นะครับ ใครผ่านไปผ่านมานะอย่าลืมมาแวะนะครับ ทำบุญนะฮะ วัดต้นหมัน นะครับวัดต้นหมัน ยังต้องการบูรณะอีกนะฮะ ตอนนี้ก็บูรณะไปเยอะนะครับบูรณะไปเยอะอยู่นะครับเท่าที่ได้เห็นเนาะ แต่ศาลานี้ก็ปรับปรุงใหม่หรือสร้างสร้างใหม่มั้งเนี่ยนะครับ ทำใหม่นะ นะครับทำใหม่นะครับ อันนี้นะ อันนี้กุฏิของอาจารย์นะครับอาจารย์มาทำบุญเมื่อกี้เนี่ยนะมาทำบุญ ส่วนนี้เป็นชายเลนเนาะนะบรรยากาศริมๆนะฮะริมๆขอบวัดเนาะนะครับ ช่วงน้ำ น้ำขึ้นนะครับเป็นป่าชายเลนที่ ร่มเย็นมากนะครับร่มเย็นอุดมสมบูรณ์มากเลย ตรงนี้จะเป็นเป็นเขื่อน นะเป็นเขื่อนเป็นเขื่อนปล่อยน้ำเป็นเขื่อนกักเก็บน้ำนะครับ กันน้ำไม่ให้น้ำเค็มน้ำไหลเข้ามาเพื่อ ไม่ให้ กระทบกับเกษตรกรนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นทางเดินเป็นขอบปูนนะเป็นขอบปูน บรรยากาศดีฮะร่มรื่นดีดีนะฮะบรรยากาศดีมากเลยร่มรื่นนะครับ เป็นบรรยากาศชายเลน นะฮะ วัดต้นหมันนะครับ ดูดูดูลมดูลม วันนี้นะฮะวันนี้อากาศก็เย็นนะครับ เมื่อวานนี้ร้อน เมื่อวานนี้ร้อนตับ นะฮะร้อนตับเลยเมื่อวานนี้นะฮะวันนี้ลมเฉย นะวันนี้มีลมเฉยเลย อันนี้เป็นกุฏิที่เขาเนี่ยศาลาที่กุฏิที่เขาสร้าง อันนี้น่าจะสร้างใหม่นะครับเนี่ยอันนี้น่าจะสร้างใหม่นะครับ อันนี้น่าจะสร้างใหม่ เพราะผมมาที่แล้วยังไม่เห็นนะหรือว่าอันเก่าหรือบูรณะน่าจะเป็นบูรณะหรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นบูรณะใหม่เนาะนะครับทาสีใหม่ทำอะไรใหม่เนาะ นะครับ อันนี้เป็นเขื่อนนะฮะเขื่อนปล่อยน้ำนะฮะท่อใหญ่นะครับ ดูดน้ำจากอีกฝั่งแล้วปล่อยน้ำนะฮะดูดอีกฝั่งแล้วใส่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นะครับนี่นะฮะ อยู่ติดนะฮะอยู่หลังวัดนะครับอยู่หลังวัดเป็นป่าชายเลนนะฮะขอบบ่อเป็นป่าชายเลน นะครับเป็นป่าชายเลน เป็นชาเป็นป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์นะครับร่มเย็นนะครับ แล้วก็ อันนี้อันนี้ก็จะปล่อยน้ำบ่อยนะฮะน้ำบ่อยอยู่ถ้าน้ำตรงนั้นขึ้นก็จะปล่อยขึ้นมาฝั่งนี้นะดูดน้ำ ดูคุณน้านะคุณน้าเขานะยิงปลา ตรงนี้ขึ้นนะสามารถขึ้นไปนั่นได้เนาะ นะครับเขาจะดูดน้ำนะดูดน้ำจากฝั่งนี้นะ ดูดน้ำจากฝั่งนี้นะครับท่อก็ใหญ่มากดูดที เสียงดังกระหึ่ม นะฮะ นี่ เข้าไปในคลองป่าชายเลน น้ำก็ยิงปลานะ เราจะไปรบกวน ด้านนี้เป็นด้านหลังวัด วัดต้นหมันนะครับ บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีนะครับวันนี้ลมแรง เป็นป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์อยู่นะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ